สบายดีพี่น้อง
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ที่
หอดไปหอดไป
นี่เห็นแต่ไฟเลย ในโรงเรียนบ่
อีก150 เมตร เลี้ยวขวา
เอาว่ามันเอาเลยติเถอะ
มันสิไปเขาน้ำพญามอดมัน นั่นพญามอดมัน
จอย
ไม่พัชรี
เลยไปเลยว่าสัน งานจักมือแล้วเนาะคือเจ้าคือตั้งร้านค้าร้านขายแล้วหมดแล้ว โรงเรียน ของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
ไปทางไหนล่ะนี่
ทางไหนล่ะ
เที่ยวไปนี่ตัว
ไปเลย
คือ
ม่นไปเลยพนะ
แคบเนี่ย มุ่นไปแท้
เอา นั้นนกโทรมา
โทรมาหยังยามนี่
เออ ฮัลโหล
ฮัลโหลอายุไปไปยังมาส่งมาให้เจ้านี่จากอันตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
วางไหน
แล้วเขาจะแก้มือ
นั่นล่ะ ไปทางไหนแล้วนะเขานี้ติ คือให้ไปวนปันเขาบุกกด จ้า น่ะ อร่อยกะทิ100%ไปนะ
ยังไรไง
ไปทางไหนล่ะประตูเขา
พี่ดี
ชุมสายมาแล้ว เดี๋ยวก่อน
ไผละโทร
ดูในกลุ่ม
ชมพู่บ่
ชมพู่ทั้งลุงพดทั้งผู้ใดในอยู่ในกลุ่ม โอ้รถใครจะหอดมันจะเหลือแต่เฮาตัวนี้
เจ้าคือจวดแท้
จวดตัวเจ้าของเขา เซเว่นกับห้องน้ำ2 โมงหนึ่ง
โอ้ยอย่าว่าเถอะ โอ้เดินมื้อนี้ กว้างขวาง
ตั้งใส่ละห่านมาที่นี่มาขึ้นไงครับแกมา
ตั้งมานี่ล่ะเฒ่า เจ้าสิไปอยู่ทางรถบัสพู้นบ่ อร่อยดีทั้งครัวนี่บ่ทั้งครัว ทั้งครัว
อยู่ในสุดทางแหละเลยกว้างกว่านี้
กว้างคักแน่ แต่ไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ต้น
อืม
แต่บ่มีใบไม้
เขาใส่ละเขาจังสิมีหมองนอนล่ะเจ้า
นี่แหละทางพ่อพญาพู้น
อยู่วะ
โอ้ยมันห่มห่างๆบ่ม่มท้องรถดอกเฒ่าไปโลด
ใส่มี
นั่นเด้ พ่อพญานั่นเด้ หม้องครัวนั่น นั่นเขาก็บ่ม่มท้องรถดอก
ไก่อาคารเรียนได้เฒ่าหามีไวไฟใส่
ใส่
แค่นี้แล้ว
โอ้ย เจ้าสิบ่ล้อมสังกะสีตินี่ สังกะสีคือจอดอยู่นี่ รถครัวยังอยู่กิโลหนึ่งพุ่น3โล
เดี๋ยวแล้วรถมาเด่นน่ะ
ว่ามันกิโล3โล เอา
โอ้ยสนามมาคือกว้างครับแท้พี่น้องบัดนี้สิตั้งไปในระบัดที่นี่เอาห่านเฮานี่ ใบไม้พี่น้องสวงสางสวงสางเลยบัดนี้ โอ้มากว้างคักแท้บัดนี้ สิตั้งใส่ละห่านมันก็กว้างคักแท้บัดนี้
เขาบอกอยากได้กว้างๆเพราะว่ามีแนวโน้มว่าคนจะเป็นหมื่น
โอ้เอาจัดไปเฮารางสั่น อู้สาธุไอ้เพิ่นได้นะเนาะงานการกุศลมุน
จ้า ก็อยากให้แกได้อยู่
จัดใจจัด 2-3 ครั้งแล้วเด้
แมนก็ท่าตะโกไงท่าตะโกพวกหนูก็ไปล้อม
ทีมงานเรา
นี่อีก
เอามาชุดใหญ่เลยติ2 คันเลยติ
จ้า
ยังเหลืออีกเยอะ
อย่ายังลงไม่หมดเดี๋ยวรอเวทีตั้งเสร็จก่อนค่อยปิด
ฮ้อนคักแต่มื้อนี้เหรอ
โอ้ยเมื่อวาน
แดดเนาะ
วันนี้ตอนเช้า36อ่ะ
ฮะ เอ๊
8 โมงเช้า36 องศาน่ะ
มี
เมื่อวานนี่ก็ร้อนอย่างนี้แหละแต่มาตั้งเมื่อวานมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ตอนเย็น แต่ว่าตอนเย็นมันก็ลง
มาตั้งตอน 3-4 โมงแต่ก็ร้อนเปรี้ยงเลย
ตั้งไว้พี่ละ น่าจะหันไปทางนี้เลยใช่ไหม
เห็นเขาบอกว่าเฉียงไม่ใช่เหรอ
ฮะ เฉียงใส่ประ เฉียงใส่ประตูป่ะ <laughs> สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ไปทางไหนก็ได้กันที่แบบนี้เนาะ ว่าแต่คนมาเต็มมันปะ <laughs> แต่คนมาเต็ม
บ่ต้องย่นไปหลายดอกเดี๋ยว
ฮะ
สังกะสีผม
สังกะสีสิบ่พอสิ
บ่ต้องย่น
โอ้ตั้งแต่ไหนเวทีฮอดสังกะสีนี่ก็เอาไปไหนมันบ่คน 20,000 บ่อยู่เลย
เห็นบ่ล่ะทงหน้าที่ไปล้อมกันบ่เห็น
เนาะ
กว้างซื่อๆ
อยู่อันบันยังบันตะโกติ
โอ้
เออ
ทงหน้า
เพิ่น งานนี้คือกันแม่นบ่
นี่ละ
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะเขาเลยเอาหนังมาขัน
มาคัน
บ่ให้ว่าง แต่ว่าหนังฟรี
เออ งาน 3 มื้อ
3 มื้อ
เป็นงานมูลนิธิเพิ่นล่ะแม่นบ่
ครับ
หารายได้
ทีมเก่าเพิ่น
เออทีมเก่าเพิ่นล่ะทีมจัดหาเงินซื้อรถกู้ภัยกู้ชีพล่ะ
มื้อใดเนาะเพิ่นสิไปจัดหม้องใดเพิ่น
เพิ่นมีคิว โอ้มาฮ้อนคักแต่อยู่กันจังได๋เฮาบัดนี้ ร้อนร้อนร้อน เออ ต้นไม้มีไปยังต้นไม้ก็เบิ่งไปไม้เด้อพุ่นน่ะ เอา
โอ้ยท่านอยู่ได้พุ่นท่านตั้งพุ่น
เออ สิพอเย็นแน่บัดนี้ โอ้ย เอาการอยู่พี่น้องครับ ลงห้านลงหมองลงเวทีอยากได้ที่กว้างๆวันนี้ที่โรงเรียน บ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ครับพื้นที่ โอ้ อลังการงานสร้างครับ ร้อนแผลบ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 เลยล่ะ ร้อนเป็นไฟเลยแหละ คลิปนี้ไว้สมีสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันไม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง